สบายดีท่านผู้ชมสบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้เบาเลยก็เข้ามาบ้าน พ้นสว่างพี่น้องเนาะก็มาหาพ่อเฒ่าสุนทร เฮ้ยพี่น้องเนาะอาการก็หนักเติบมื้อนี้ เนาะเบาเลยก็บ่ได้เข้ามาหลายมื้อเนาะก็อาการก็โอ้ติเด้อถึงขั้นว่า เหงาแห้งแล้วพี่น้องเนาะ ถ้า เอฟ ซี ที่ท่านใจบุญนะถ้า ท่านใจบุญ มีจิตเมตตาก็สามารถช่วยได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะอีโตนละหลายนี่เอาลีก็ซื้อนมกับ น้ำมะพร้าวแล้วก็น้ำส้มบ่ฮู้ว่าเราสิกินตัวใดเนาะไปไปพบไปพ้อไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะว่าอาการเป็นจังไดกัน นี่บ่าวลีก็บ่ได้ใช้กันสั่นดอก จับเอา เออเมียเราก็มาอยู่พี่น้องมัน ขออนุญาตเด้อพ่อเฒ่าเอ้ย อู้ เป็นไดลูกได้อยู่บ่
ได้อยู่ชม เป็นมาแต่
พ่อเฒ่า
โอ้ย
จื้อค่อยบ่
ซื้อแม่บ่แน่
มันจิ๋วคนไหน
เบาโอลิเด้โอลิโอลิ
โอ้
โอลิ
ขอโทษเลยเออพอมันเป็นแล้ว
ลูกมากินนมได้บ่นี่ซื้อนมมาฝากนี่
โอ้ย เก็บไปเลยโอ้
เอ
ย
อ น้ำส้มก็มีน้ำมะพร้าวก็มี
เจ็บเป็นเด้มือกูเบิ่งกูแยง
โอ้
กำลังจมน้ำอาบน้ำเพิ่น
จะได้เมียจะได้มาเบิ่ง
กลับมานอนในแม่มัน
โอ้ติดต่อไปได้ ป่วยเนาะ
โอ้ยโชว์
กินได้บ่นมอ่ะ
กินได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้ว
กินได้อยู่
กินเทื่อละหน่อย
กินยังเห็นได้นอน
ยังไม่ได้กินกินข้าวบ่ได้จักมื้อแล้วนี่
เป็นผิดแล้ว
บ่พ่อเฒ่า
ได้ชอบชอบมือเลยเด้เป็นทิศเกือบเป็นทิศ
จื้อจื้อลูกได้อยู่บ่นี่ บ่โอลิ
จื้อจื้อได้ยินแต่เชียงนี่คือ
บ่เห็นแล้วบ่ เบิ่งบ่เห็นแล
ต้มข้าวเปียกให้คนกิน
นี่
กินอยู่บ่ฮะ
กินโอ้ยมีโครงไก่เด้ใส่บ่มีเงินว่ะ ใส่โครงไก่
อยากใช้ของไก่บ่
ต้มข้าวเปียกมันล่าให้คนกิน
โอ้ยบ่
มียากิน
มีไผมาเยี่ยมอยู่บ่นี่
บ่มี
มันเป็นไม่เท่า
อืมเดี๋ยว
นะ
เข้ามา
เข้ามาให้เขาชุบมาให้
ทุกมา ลาเป็นว่าได้นั่งมาอยาก
โอ้
เจ็บเป็นโอ้ยบ่
กินน้ำส้มลองเบิ่งกินได้บ่
เปิดวิธี
ใช้น้ำส้มนี่บ่
แม่น
ไอไป
ไอไอ
นั่น
กินเพิ่นลางเทื่อมีแฮงเด้บ่มีหยังในท้องแม่นบ่
เออบ่มีจักดีแหละเดี๋ยวเขา
น้ำมะพร้าวก็มี
สาธุบุญคุณ
บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าพ่อเฒ่าเจ็บโซได้นี่
เมาเลยอยู่ดีมีแห้ง
มันคือ
อายุร้อยเอ็ดพันประชา
โดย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 พ่อเฒ่าสาธุสาธุ
เจ็บในใดใครยังมี
เจ้าอยู่ดีมีแฮง
ให้เจ้านายหักแพง
ยาบ่มีเงินว่าสามารถ
โอ้ เขาก็เจ็บเป็นแล้ว นี่ไปเบิ่ง
ยาหยังเพิ่นกิน
ยา ยาดีไอเพิ่นว่าไอ
ไอนี่ไอตลอดไม่ได้นอนนะ
ไอบ่
เจ็บหมดอกนี่
เดี๋ยวเขาลุกมาโอยโอย
นึกมันคือว่าคือมัน
ลองเบิ่งยามเพิ่นเป็น
ไม่ได้นอน
เฮา ยาเอ็มซีเพิ่นกินยาดีไอ
ยาดีไอ
แมน
นั่น
ไอบ่กลางคืนเนาะพ่อเฒ่า
ไอตลอดเลย
คืนไว้นอน
โอ้
จะไปห้องหมอก็บ่มีเงิน
โดยโดย
ธรรมดาห้องหมอไประดับเป็น
วันนี้ บ่ไปโรงหมอไป
ช่วงเช้า
ชิโนไป จักเป็นหยังนอนโนคาโลหามาส่ง
ไปเชโนบ่วานนี่
เราไปบ่จักทีบเลยนั่นล่ะว่าบ่ได้ไปบัดเขาหามาจากชิโนเขาเห็นแต่เขามา ทางแวงวางขึ้นไปนี่
มันลงที่
นอนอยู่หั่นนอน
แซ่บอยู่บ่พ่อเฒ่า
แม่น
แซ่บอยู่บ่
กด
นอนในทางนะยัน
เย็นอยู่เนาะ
ยันรถตำเลยเขาหามาส่ง ตอนนี้ผมเห็นเขายังเอามาส่ง
เออเป็นวินแน่ ไปก็บ่ได้
มันจะทีบเลยนะบาด
รถ รถมันก็บ่ตามง่ายดอกคน
วานนี้ทำให้แซวๆตรงน้ำทำเปิดอาบ เมื่อยนี่ จะทีบ
ไผเอามาส่ง
ไป
คนเฮือนใกล้บ่
ผู้ว่า แม่นเขาไปไทย
เอาไปเห็นเนาะ
เขาแล้วเขาเห็นแล้วเขาหามาส่ง
แบบว่าคนบ้านเดียวว่าซั่นซะ
วันเดียว
แม่น
เขาเห็นเขาเจออยู่ได้ กลัวเพิ่นเอาที่นี่เขามาส่ง
โอ้
ถูกแล้วพรช่วย
สองสามมื้อแล้วเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เออ
โอ้ติดอ่ะพี่น้องเนาะเจ็บป่วยบ่มีไผอยากเป็นดอกแต่ว่าก็จำเป็น
เดี๋ยว
ใครแน่แต่เมียมาเบิ่งเนาะ
มัน แม่น
ที่ต้มกำลังต้มน้ำอาบให้เพิ่น
เจ้าต้มน้ำให้เพิ่นอาบบ่
ให้เพิ่นมีแห้งแม่นแหละ
โดยโดย
โอ้
ขอให้เพิ่นมีแห้งเพิ่นบ่ได้อาบน้ำอาบน้ำร้อนจะบ่มีแห้ง
ย โอ้ยนี่
เมื่อกี้ก็ เบ่งแข็งเพิ่นเดี๋ยวนี้รีบเพิ่น
สองสามมื้อเราบ่ได้กินข้าวจักดีบ่
แม่น
ต้มข้าวเปียกให้กินของสำคัญหลายอย่าง
อ๋อข้าวเปียกแบบข้าวข้าวข้าว
เขาก็เบียกเข้า
ข้าวเปียกข้าวนี่บ่
ข้าวเปียกข้าวนี่ให้ต้มกินข้าว
แม่น
โอ้
เหนียวบ่ได้ กินแล้วของเก่า
กินแล้วแล้วเป็นฮากบ่
แม่น
โอ้ย เจ็บอึกเบอเลยเจ็บท้องน้อยลงเจ็บอึกเจ็บท้องน้อยไอหลายไอบ่ควะ
ไอ
บ่คืน
ไอเบิดคืน
เนี่ยไปนอน
โอ้
นั่งอยู่นี่
เดี๋ยวจะ
นอนรับอยู่กลางคืนนะพ่อเฒ่า
หลับหลับก็หลับในนั้น
รับรับตื่นตื่นบ่
แม่น
เรา
คันหูเมื่อมาแล้วก็นอนบ่หลับเลยแหละ
เรา เราแล้วมันไอ
ต้มน้ำใบยังสุแล้วอาบ
ไม่ได้
โอ้ต้มน้ำใบนาดอาบให้แล้วบ่อาบอยู่ใช่ล่ะ
ได้เลย
ในห้องน้ำ
อยู่นอกนั้นบ่
ไม่เอานะลงทุนก็จะตีก็เพื่อน
แม่น ล้มเมื่อวานตกลงไอ้ลมนั้นนี่มันก็ได้นี่ลมทั้งกัน
อาบอยู่เตียงนี่แหล้วเนาะ
แม่นเป็นดี
ไปกับไผวานนี่นะไปเชโนนะ
ไปผู้เดียว
ผู้เดียวเราคงไม่ได้บอกใครเรื่องนี้เราไม่ได้บอกว่าเราจะไปหาลูก
ตาอยู่ใช้ลูกนะ
ที่น้องบก
โอ้ยพ่อเฒ่าเอ้ย
ไปบ่ฮอด
คิดว่าเราไม่ได้เป็นยังไม่ได้ถามมาว่า
ว่า
เมา
ว่าแล้วบ่ได้ไปบ่เราว่านะ
เขาไม่เราเราไม่ได้ไป
เราลืมบ่
คงเป็นนักแหงไว้นั่นแหละ
บ่ได้ไปใช่บ่ได้บ่ได้ไปใช่
เราลืมเนาะ
มาถามว่าคิดว่าเราเมาเหล้า
เราบ่ได้กินเหล้าหรอวะ
โอ
ไม่ได้กิ้นค่ะเขาคิดว่าเรากินเหล้า
ยแต่เกิด
เราบ่ได้ค่อยกินเหล้าได้
ว่ะ
แต่เกิดบ่ได้กินเหล้าจัก
แต่กี้ก็แต่กี้ก็บ่ได้กิน
เขาจอดรถทัน
เทื่อ ยาก็บ่สูบเหล้าก็บ่กิน
เขาถ้าคุณเมื่อได้มึงเมื่อได้เขาเอารถไปไว้มันเห็นยังนอนอยู่ในทางนั้นเขาแล่นมาส่ง
อืม
ทำให้เขาคิดว่าเราเมานอนในทาง
ข้อยเมาเหล้าเมายาข้อยบ่มักแนวนั้นนิสัยข้อยบ่มักเอาดิเอ้ยกินเหล้าเมาสุรา
ว่าไงเจ้าบ่ได้ค่อยกินเหล้าเนาะพ่อเฒ่า
เราบ่เคยกิน
โดย บ่เคยแต่เกิด
เขาก็บ่เคยเราเป็นไปเทื่อเลยเขาก็เข้ามาฮอดเพื่อนบอกฮอด
พอ
ว่า
อืม
มาตามตามมาก็ยันตาย
เขาเอารถไป เขาอยากเอารถไปไว้บ่เห็นนอนในทางนั้นเขามาส่ง
ให้ลูกหลานเบิ่งบ่ติลูกหลานเบิ่งเบิ่งเนาะ
ดีดอกเนาะ
แม่นบ่ประมาทบุญคุณลูกหลานให้อยู่ดีมีแรงให้เจ็บยามใดไข้ยามนี
โดยพ่อเฒ่าเจ้าก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
้ โดย
เจ้าก็ให้ดีให้เศร้าแหละ
โอ้เศร้าเศร้าบ่ได้แล้วนับมือข้าวก็กินบ่ได้กินบ่แซ่บบ่ชิบ่ชอบเลยแต่มมหรือบ่ปีนี้
เราก็บ่ฮู้พี่น้องเนาะบ่ได้ฮู้เด้
บ่ชอบ เลย
ข้อยก็บ่ได้ฮู้ได้ว่าเจ้าบ่สบายแฮงปานนี้พ่อเฒ่า
นายคนสมรู้เป็นบ่าวก็มาเนาะเป็น
โอ้ยใส่เจ้ามามีแห้งในน้อยนึงจำพ่อจำแม่จำลูกจำหลาน
บ่ได้ฮู้ มาเยี่ยมมายามก็มีกำลังใจเนาะพ่อเฒ่า
แม่น เจ็บเป็นกับใครหน่อยนึง
นี่จะว่ากินนม
พอมันอยู่ดิ
มื้ออื่นก็สิซื้อนมมาให้อีกเด้อ
โดย
ฉันจะกินได้ได้ล่ะ
ได
ค่อยกินกิ้นนมนี่มันมันจะมีแห้งขึ้นเด้
ได้
แม่น
ได้
มีแห้งขึ้นมา
คอยคุมให้เรากินคอยให้เรากิน
อืมกินนมมันมี แห้งขึ้นบ่บ่แม่นดอกแนวอื่นนะ
บ่เอาแผลขึ้นที่นู้น
อืม เนาะ แต่แน่แต่เมียเบิ่งแยงเนาะ
โอ้ แม่น
สู้แหล้ว จน นาทีสุดท้ายพุ่นละเบิ่งกัน
บันสุดท้าย
แน่นอน
เนาะพ่อเฒ่า
บัน
แม่
บันสุดท้ายในชีวิต
เชื่อแม่แม่นอนแล้วลูกลูกลูกมาสอบบอกเอ้ยขอยังนอนอยู่
อ๋อนอนนำกันนี่บ่
เราก็นอนนี่เราก็นอน
เออเจ้าก็ออกมานอนเนาะ
นอนเข่าล่าง
อ๋อ หนาวบ่นอนกลางคืนน่ะพ่อเฒ่า
หนาว
หนาวอยู่
ให้เราออกนอนอยู่นอกแล้วมันหนาว
อืม
บอก
นอนบ่ได้มันจะบั่นเลย
อืม
ยามเป็นช็อกเลยนะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็ให้เราหาหน้าเจ้าว่าอยากได้เจ้าบ่ได้
ลม
ตรงนั้น
ได้อยู่แบบมันอุ่นเด้อาบอาบตอนอุ่นอาบแล้วก็เข้าไปนอน
มันอุ่นถึงบางที แม่น
เขาไปนอนแล้วคุณห้อง
มันมันแก้วินเด้อาบน้ำ
โดย
อาบน้ำใบหนาดเพิ่นบ่
สมไว้หนักอะไร กินไม่เท่ากับจกเข้ามาให้กินกินก็กินบ่ได้จ้ะ
นี่เขา แสดงมาแล้ว
พี่จะติดยา
ใช่ เออนี่
อืม
หมดมือ
ยกข้าวมาไว้
หมดนะ แอน
มาไว้ให้กิน
เขาจบไหม
แล้วถ้าจะเมื่อนี่นะมาอยาก
อ่าวันนี้แล้วเวลาเจ็บเป็นเพิ่นก็มาเยี่ยมมายาม
แม่น
คนเฮาเจ็บโชว์มาแล้วเนาะ
เอ้าบ่มีพ่อบ่มีแม่นี่เอ้ยใครจะพ่อจากแม่ล่ะ
ลูกหลานบ่มาบากเบิ่งเนาะ
แม่น
บ่ฮู้ว่าลูกหลานอยู่ไส
ลูกหลานลูกก็บ่ได้มานะ
บ่ฮู้บ่บ่ฮู้ที่อยู่
ประกาศเด้อพี่น้องเนาะลูกเราก็สามารถมาเบิ่งพ่อแม่ได้ในบั้นท้ายของชีวิต เนาะพ่อเฒ่าเนาะ
นั่นแหละสาธุฮอดถึง
เบิ่งถึงว่าสิบ่ได้เลี้ยงได้หยังก็เบิ่งเอาบุญเอาคุณเพิ่น
ถึงลูกถึงเต้า แม่น ในชีวิตนี่สิหมดไปก็ว่าแม่น บ่มีหมดแหละ
เรา อยาก
หมดชีวิตแหละ ใช้ผักใช้รัดก็ฮู้ไปได้นั่นแหละเพิ่นก็บ่ปะบ่ทิ่มดอก ตายเขาก็ไปพังเขามันจัง
เพิ่นบอกว่าบ่ถิ่มดอกบ้านเมืองเนาะ
อืม
แม่น
ล้มหายตายจากเพิ่นก็
โอ้ย
ไป เฮ็ดตามประเพณี
โดย
ไปชอบให้จังกินยากิน
ยากินมึงกินยาดีไอกินยา
อำปีกินยาดีไอกินยาปลาร้า
ยา หกปี
เจ็บนี่เจ็บหัว
ยาดีไอ
เจ็บหัวบ่
เจ็บหัวแห้ง
แพงหนึ่งก็สิบพันแพง เก้าห้า
ยาอีกช่าง
ยาดีไอ ยา ปีคนนั่นแหละ
อำปีนะบ่ โอ้ ลำบากอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลำบากอะไรไม่รู้ ยักเฮ็ดในหาวิธีพอก็หาวิธี
เอฟซี วอนเอฟซีช่วยเหลือ ผู้ที่เพิ่นมีก็มีจนล้นฟ้าผู้บ่มีก็มีบ่มีจนเจ็บจนโซ
คันโครงการบ่ช่วยให้ตาย เครื่องโครงการเบิ่งแยงมีสุบุญคุณพ่อแม่โอ้ย ให้
ชีวิตก็
อายุมันอื่น
บ่มีโอกาสได้ไปหาหมอเนาะพ่อเฒ่า
เอ้ย เจ็บแล้วพอ โอ้ เขาก็ไปกินช่องช้ำมือ กินข้าวไม่ได้
กินข้าวบ่ได้เนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เละ
อยู่กับเมียพี่น้องเนาะอยู่กับเมียสองคน ลูกไปไสจ้ะลูกน่ะ
ไปโรงเรียน
เอาเวียน
อ๋อ ลูกไปโรงเรียน ลูกหลานบ่เพิ่นมา อ้ายน้องจะเอื้อยน้องจะบ่
ใช่
เอื้อย
อืม
เป็นหน่วยเตะ
ใช่
บ่เพิ่นมาเพิ่นมาเยี่ยม
ไม่ใช่
นี่เด้
แม่เตะ
บัวอะไร
เอื้อยจะบ่
เด็ก
อ๋อ
ป้า
ป้าเจ้า
เออเมียเนี่ย
เออเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามอยู่
มาเพิ่นส่งเขาชุกเขานะ เอาเนี่ยไม่
เห็นว่าตอนเจ็บตอนโชว์เนาะ
แม่นเอาเนี่ยเพิ่นมาส่งเขาชุกกันนี่
โอ้ดีดีดีพ่อเฒ่าเอ้ย
อาหารการกิน เอาใจหมูจากเพิ่นมาเฮ็ดมาจากวัดนั่นมันมีนะบ่เนี่ย
โดนเจ้าอยู่ดอก
แม่น มีไผเบิ่งไปแย่งก็เลยเอ้ย
ไปอยากไปหาหมออยู่ก็บ่มีเงินเนาะ
แม่น เจ็บเป็นเนี่ย
เฮ็ดมา
โอ้โห
ถ้ากินข้าวได้ก็สิบ่หนักปานนี้ดอกเนาะพ่อเฒ่า
แม่น
อันนี้กินข้าวบ่ได้ซื่อๆจังหนักแฮง
กินข้าวเปียกก็กินบ่ได้
กินแล้วฮากบ่
แม่น
กินแล้วฮากออกทางเก่าบ่
เอาทางเก่า กินบ่ได้ ก็คือว่า
คือว่าแล้วเฒ่าแล้วเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
โย
ระบบภายในก็บ่ค่อยดีเนาะ
แม่น มันเลือกอันเลือกอันกินแน่ๆนึง กินกินกินอยู่ถึกปาก มันก็บ่กินขึ้นมา น้อยก็ยาก็ถึกปากน้อยก็กินอิ่ม
อ๋อ น้อย
มันอยู่ดัง
น้อยก็กินอิ่มคะแนนถึกปากแม่นหยังเจ้าแซ่บน่ะ
จักว่าบ่ได้สิ
มันยัง
อ่าต้มปลาชม
อยากกินต้มปลาส้ม
ต้มปลาเนี่ยปลาคอเนี่ยต้มชมมานะ
อ๋อ
สดน้ำคือกินไม่แห้ง ปลานิล
มีขายบ่ปลาคอ
นี่นี่ก็อยู่บ้านเดือนี่แหละ
ปลานิลนี่แหละปลานิลก็ต้มได้
โอ้
ค่ายนี่
ไผสิไปซื้อสิเอาเงินให้
เอานี้
ได้
เจ้าไปซื้อได้บ่
ได้ ตอนมันนอนได้ไหม
บัดตลาดบ้านเรา
ซื้อจากตัวหนึ่งมาต้มให้เราเห็นเราอยาก
ตลาดบ้านปลาไหล มันบ่มีผู้ขายนะบ้านนี่
แม่นบ่
แม่น
เดือใช่ไหม
เออ โตสองสามมื้อแล้วอยากอยากต้มปลาต้มปลานิ่นต้มไข่มดแดงบ่
แม่น
ส้มๆบ่
ต้มชมบ่ได้ก็
สมพดีนี่ก็ได้
ต้มปลาดีก็ได้ต้มใบติ้วก็ได้ชอ
บ่ได้กินแต่โดนแล้วบ่นี่
โอ้ย
โอ้ยได้เดือนเลย
เดือนนี้
อยากแต่เฮิงแล้วบ่อยาก
แม่น
แบบความฝันอยากเลยบ่นั่นน่ะ
อยากตลอด
อยากไปนั่นได้ เสียงรถไถ
มันคงทางกอก
ก็ไผ
นี่ข้างหลัง
โทรเข้ามาทางบ่
นั่นแหละ
บ่ว่าเขาสิมาค่ำแท้
ไม่ใช่ค่ะ นี่เขาไปทางอยู่เดือนหลัง
เนาะ รถเขาลงพูน
มันทางเงินอะไรเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อยากต้มปลาส้มเพิ่นว่า
ปลาไข่มดแดง
อืม
โอ้คือกินแห้ง
แซ่บบ่
ก็บ่หมดหลายดอก
คุมให้เรากินเราจะกินสด
ปลา
สมสด สมจะกินแต่เฮิง
กินน้ำต้มบ่น่ะ
แม่น
ต้มน้ำ
โอ้
ร้อนมากต้ม
คันเอาเงินให้นี่แม่นเอาไปซื้อมาต้มให้เราได้เนาะ
แม่น
เดี๋ยวเงินให้เราพี่น้องเนาะ ไปซื้อมาต้มให้พ่อเฒ่ากิน เบาลินี่ก็บ่มีเงินดอกบ่มีเงินหลายว่าซั่นซะแต่ว่า ก็อยากให้พ่อเฒ่าได้กิน
อ่าถูกบุคคลของ
ถึงว่าสินั่นกันเนาะ ที่โตเราพี่น้องเอ้ยชีวิตเกิดมาแล้ว
ลูกหลาน ลูกเต้าดูแลเบิ่งแยง อายุมัน
เบาลินี่ก็เป็นสายบุญคือกันแหละพี่น้องเอ้ย
ให้มันให้ยืน
มากินเจียว
มันคง
เอาเรื่อง
ค่ะจับเจียวหน่อยเดียว
สโลแกน
กินจ้ำแจ่วนี่นะ
แม่นนี่
กินได้ใช่บ่จ้ำแจ่วนะพ่อเฒ่า
กินไปเยอะเลยนี่นี่เขา
กินไปนี่เด้
เขาเขาก็ได้เออนะ
ช่องทำทำแบบนั้น
โอ้ สองสามคำ
มันจะ ทายบ่าวทายยังไงเออเอา
อืม
ไปก็บ่ได้ไปล้มก็ไป
เบาลิ
ล้มอยู่แล้วเอาดีแล้ว
แต่ว่า เอาให้แล้วไปซื้อแสนหนึ่งแล้วเนาะ พอเท่าเอาให้เมียเจ้าไปซื้อเด้อ
โดยโดย
ซื้อปลาซื้อเหลือก็ซื้อยาซื้อหยัง
ไป
นี่เด้
อ่าถูกอยู่ดี
สาธุพ่อเฒ่าเอ้ย
อ่าถูกจะมี โอ้ยลูกหลานมารู้มันเงิน ตลอดปลอดภัยให้
โดยโดยโดย
อืม
พ่อเฒ่าก็อยู่ดีไม่แห้งเด้อกินดูดนมไปแล้วก็ให้พ่อเมียเจ้าไปซื้อปลามาต้มตามความฝันเจ้าอยากหั้นแหละ
โด ย แมน กินต้มปมต้มปลา
ส้มๆดีใจบ่นี่ลูกเอาเงินให้ไปซื้อปลา
ต้มชม โดยดีใจ
ฮะ
ดีใจ
ดีใจ โดยโดยสาธุก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อเบิ่งแล้วนี่เด้อเจ้าก็เด้อ อะไรเจ้าก็เป็นผัวเป็นเมียกันแล้วอยู่ดีมีแห้งยามเจ็บก็เบิ่งคันเนาะ
แมนในนั้นแหละคนกับพวกเนี้ยกัน
เลยโอเค
ลมหายตายน้ำกัน
อยู่ดีมีแห้งเด้อสบายดีบ้านนี้สบายดี
สาธุสบายดี
โอเคท่านผู้ชมเนาะจังใดก็ช่วยเหลือกันไปยามเจ็บเป็น เว้านี่ก็เป็นคนบ่หั่งบ่มีดอกแต่ว่า เฮาก็ มาเห็นแบบนี้แล้วก็อดช่วยบ่ได้เนาะพี่น้อง ถือว่าทุกข์ยากนี่ถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่ก็ยังพออดทนพี่น้องเนาะถ้าทุกข์จนแล้วเจ็บป่วยน้ำอีก สุดยอดในความลำบากนะฮะไผบ่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้สิบ่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ ถึงว่าเบาหลิสิหาคู่ให้ เอฟ ซี ให้ผู้บ่าวก็ตามแต่ว่าเบาหลิก็เป็นสายบุญคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะสายบุญเบาหลิก็เป็นสายบุญผสมกันไปนะพี่น้องแต่แรกๆเบาหลิก็เป็นสายบุญหาช่วยคนคือกันพี่น้องเนาะแต่ว่ามาเฮ็ดอันอันหาคู่แล้วเลยหาคู่ก็เลยเฮ็ดผสมกันไปเลยนะพี่น้องเนาะแต่ได้ก็คลิปนี้เบาหลิสิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวสิมาจอบแล้วไหมว่าแล้วสิอาการเป็นจังไดก็ได้เนาะพี่น้องไปโอเคพี่น้องสบายดีเด้อ